สวัสดี วันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบเรือบรรทุกเครื่องบิน Ark Royal ของอังกฤษกันนะ ก็คือลำนี้กับเรือบรรทุกเครื่องบิน Robin ของสหรัฐก็คือลำนี้นะ ก็คือถ้าใครเป็นสายเติมอ่ะ เอ้ยซื้อ Ark Royal ดีไหมวะ แค่ 2,200 ฝ่าเม็ด คือจำไม่ได้แล้วว่า 2,200 เท่าไหร่ แต่เขาเรียกว่า 2,200 ฝ่าเม็ดนะ กับ Robin เนี่ยแค่ 600,000 ก็คือลำไหนมันดีฝ่า วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะ ถ้าใครแบบ เฮ้ย ไม่ถนัดสายบรรทุกเครื่องบินก็ไม่เป็นไรนะ ปิดคลิปไปได้เลย แต่ถ้าใครที่ถนัดสายเรือบรรทุกเครื่องบินแบบผมเนี่ย ก็คือดูคลิปนี้แล้วก็ไปตัดสินใจซะว่าจะเติมซื้อ Ark Royal หรือว่าจะเก็บ 600,000 ดาวทองซื้อ Robin ก็คือนี้สำหรับคนเล่นสายเรือบรรทุกเครื่องบินโดยเฉพาะเลยนะคลิปนี้อ่ะ อย่างเรามาดู Robin ก่อนเลยนะ Robin มีเครื่องบินในโรงเก็บทั้งหมด 70 ลำก็คือตรงนี้นะเนี่ย ก็คือมีเครื่องบินในโรงเก็บ 70 ลำ fighter 2 กอง กองละ 5 ลำ ตอร์ปิโด 6 ลำ ต่อ 1 กอง ส่วน bomber เนี่ยมี 5 ลำ 2 กอง เครื่องบินในรันเวย์ที่ขึ้นบินรวมกันทั้งหมดอ่ะเป็น 26 ลำ แล้วมันบวกทองกับดาวทอง 30% เครื่องบินนี่คงไม่ต้องดูก็ได้เนาะ เพราะว่ามันอัพได้อยู่แล้ว อัพเลือดเครื่องบินเพิ่มได้ แล้วเรามาดูทางฝั่งของของอังกฤษ Ark Royal กันนะ Ark Royal มีเครื่องบินในโรงเก็บ 76 ลำ ก็คืออันนี้นะ เครื่องบินในโรงเก็บ 76 ลำ หมายความว่าไง หมายความว่ามากกว่าเรือ Robin 6 ลำ ส่วนอันนี้ก็มี 2 แบบ ก็คือเลือกกันได้เลยนะ แบบที่ 1 fighter 5 ลำ 2 กอง แบบที่ 2 เอ้ยไม่ นั่นแหละถูกละ ตอร์ปิโด bomber 3 กอง กองละ 4 ลำ กับ bomber 4 ลำ 1 กอง มีเครื่องบินในรันเวย์ 26 ลำ ก็คือที่ขึ้นอ่ะ 26 ลำ อันนี้ก็แบบที่ 2 นะ เครื่องบินที่ขึ้นบนรันเวย์ก็ 26 ลำเหมือนกัน fighter 3 กอง กองละ 4 ลำ ตอร์ปิโด bomber 2 กอง กองละ 4 ลำ แต่ bomber อะระเบิดอะมี 6 ลำต่อ 1 กอง ก็คือแล้วแต่จะถนัดเลยนะ แบบที่หนึ่งอะ bomb น้อยแต่เน้นต่อกับ fighter เป็นมาตรฐานหลายๆคนอยู่แล้วเนาะ แบบที่สองอะก็คือ fighter อะ มันเยอะฝ่าก็คือไปสกัดกองเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามได้แบบ3ทางเลยอะ3ทิศเลยอะ3กอง ทิศละกองอะ ถ้าคุมดีๆนะมือไวๆอะกองหนึ่งก็ทิศหนึ่งเลยอะ ถ้าพูดในภาษาบ้านๆก็1กอง1จุดอะ ก็คือ26 Robin กับ Ark Royal อะมี สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือรันเวย์มัน มี26ลำนะขึ้นได้26ลำรันเวย์อันนี้คือเหมือนกันแต่การเล่นอะแตกต่างกันตรงที่ว่า Ark Royal จะเล่นได้2แบบก็คือ แบบที่1อะ ก็ fighter กับตอร์ปิโด bomber แนวหลัง ก็คือมีแค่4ลำเองนะกองหนึ่ง แต่แบบที่2ก็คือ fighter จะแบบมีหลายกองไง ตอร์ปิโดก็มีน้อยเน้นแบบ bomb กองหนึ่ง6ลำ ก็ถือว่าพอได้อยู่นะถ้าใครที่ถนัด fighter เครื่องบิน เอาทีละอย่างดีกว่าก็คือ Robin อะ จะเล่นได้แบบเดียวก็คือ fighter กับ bomber ก็คือต่อจะไม่เน้นจะเน้นแค่ fighter กับ bomber แน่นอนนะว่าเป็นสายที่ผมถนัดอยู่แล้ว bomber เนี่ยก็คือ Robin อะเหมาะสำหรับผมเลยเพราะว่าต่อมีแค่6ลำต่อ1กองอันนี้คือ ผมไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วใช้ bomber กับ fighter เป็นหลัก แต่หลายๆคนก็แล้วแต่เนาะ เพราะว่ามันเป็นเรือฟรีกับเรือนั้นนี่ใช้เพชรในการซื้อ อันนี้ใช้ดาวทอง ต่อมาก็คือโรงเก็บ Robin บรรทุกเครื่องบินได้แค่70ลำ แต่ Ark Royal บรรทุกเครื่องบินทั้งหมด76ลำมากกว่า Robin 6ลำ ต่อไปเรามาดู AA กันนะก็คือ AA มี38กระบอกสำหรับ Ark Royal แต่ AA Robin มี46กระบอก Ark Royal กับ Robin Robin AA เยอะฝ่าแต่แลกด้วยที่ว่าเครื่องบินน้อยฝ่า Ark Royal 6ลำและเล่นได้แบบเดียว ส่วน Ark Royal AA มัน38น้อยฝ่า Robin เครื่องบินเยอะฝ่า76ลำ และเล่นได้2แบบ ส่วนเกาะเครื่องบินนี้ผมจะไม่ดูนะ เพราะว่ามันจมง่ายเกินเป็นเรืออะไรก็เถอะ เรือเครื่องบินที่เกาะตึกๆก็เถอะ มันก็จมง่ายอยู่ดี เรื่องเกาะนี้ผมจะไม่ดูก็แล้วกันนะ ข้ามไปเลย ก็คือคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ เปรียบเทียบ Robin กับ Ark Royal ถ้าใครข้องใจแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ